ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับจะเริ่มที่คุณหยง ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวเชิญครับ
ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกินที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันเฉยไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวายตัวของฉันควบคุมไม่ได้และสุดท้าย กันยิ่งหวั่นไหว ไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ ต้องทำยังไงไล่เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวายตัวของฉันควบคุมไม่ได้และสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ
จากคุณหยงนะครับเพราะมากมาต่อกันบ้างที่คุณโอ๊ตนะครับ Beyond the Sea เชิญครับ
Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sand and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, and she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then stretch to her arms and go sailing this far Beyond the stars is near beyond the moon. I know, yes, I know, beyond a doubt, my heart will lead me there soon. We'll meet, I know we'll meet, yes, beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy will be beyond the sea. And never again I will say alone. And never again I will say sailing.
โอ้โห101 คนบน W ครับ คุณต้องเลือกเลยครับ ใครได้หนึ่งคะแนนที่มีค่าของคุณ เชิญโหวตครับ เอาละครับ101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้ย 73 ต่อ 28 นะครับ เรายังไม่รู้ว่า 73 เป็นของใครและ 28 เป็นของใครนะครับ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับ เงินสด 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีครับ เงินก้อนนี้มากกว่าคราวที่แล้วแล้วนะครับ ไม่ใช่ 50,000 บาทแล้วนะครับ
ครับ
คุณโอ๊ตครับ รู้สึกไงบ้างกับเงินก้อนนี้ครับ
ผมว่ามันเยอะอยู่นะฮะ เป็นใครก็อยากได้และพี่ก็อยากให้น้องได้รับเงินก้อนนี้ไว้ด้วย
เห็นการแสดงพี่เขาแล้วเป็นไงบ้างครับหยง
ก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเจนเวที
องค์ เขาดูมีองค์นะ
ไม่ขนาดนั้นพี่ไม่ใช่นักร้องพี่เป็นสจ๊วต
มีทุกอย่าง
กลัวไหมครับกลัวไหม
กลัวมากค่ะ แต่ว่าต่อให้เปอร์เซ็นต์ที่หนูมีมันจะสมมติหนูเป็น 20%แล้วพี่เขาเป็น 80 แต่ถ้าหนูกดเงินเปอร์เซ็นต์ของหนูจะเป็น0พี่เขาจะเป็น100ก็อยากลองใช้ 20%เผื่อว่า 20%นั้นจะเป็นจริง
โอ้โห คิดดีๆนะครับคิดดีๆนะ และในรอบนี้นะครับเราจะมีตัวช่วยเพื่อช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นเราจะเฉลย1เสียงจาก101โหวตบน W นะครับว่าเขาเลือกใคร ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับน้องหยง ก่อนอื่นพี่ต้องขอชมน้องหยงเลยนะครับ ในความที่ใจสู้นะครับ ในขณะที่เรารู้อยู่แล้วว่าคู่แข่งเราสายแข็งแค่ไหน อยากจะบอกว่าจะได้หรือไม่ได้ ยังไงนะครับ พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องหยง เพราะว่าเชียร์มาตั้งแต่รอบแรก นะครับ สำหรับคุณโอ๊ต <laughs> ก็เซอร์ไพรส์ผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่คุณโอ๊ตนำเสนอมานะครับ ซึ่งองค์ก็ทำได้ดี แต่ก็ฝากคุณโอ๊ตไว้นิดนึงว่าเพลงต่อไปอยากให้ โชว์มุมอื่นๆ ให้เราได้เห็นบ้าง นอกจากมุมแบบบู๊ล้างผลาญ นะครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะครับ แต่พี่หนึ่งยังไม่ได้บอกว่าพี่หนึ่งเลือกใคร พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
ครับผม
ใครได้1คะแนนของพี่ครับ
อยากจะบอกว่าลำบากใจนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกตามเนื้อผ้า ผมเลือกคุณโอ๊ตครับ
1คะแนนเป็นของคุณนะครับ อุ่นใจตอนนี้เลยนะครับ แต่ว่าอีก100คะแนนเรายังไม่รู้ นี่คือ101โหวตบน W อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับถือหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ 3 2 1คุณหยงกับเงิน 100,000 บาทครับ แน่นอนแล้วครับผู้ที่เข้าสู่รอบต่อไปและเป็นผู้ชนะในรอบนี้คุณออสครับ เรามาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณหยงถูกหรือผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ คุณออส ยอดเยี่ยมมากครับคุณออสคือผู้ชนะในรอบนี้นะครับจะเข้าสู่รอบต่อไป และขอเสียงปรบมือให้กับคุณหยงนะครับการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องคุณไม่ได้กลับมือเปล่าคุณได้ 100% เต็มจากเงิน 100,000 บาทคุณหยงครับ